เขาก็จะสามารถส่งภาพจากจอมือถือไปยังโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับและการส่งภาพเนี่ยไม่จำเป็นต้องโหลดแอปนะเราสามารถส่งภาพไปได้เลยนะครับแต่มีเงื่อนไขก็คือเราจะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi คลื่นเดียวกันนะถึงจะสามารถส่งภาพไปได้นี่นะฮะผมทดลองเล่นเกมให้ดูนะครับก็ยังเล่นได้นะหรือจะเป็นตอนที่เราดูหนังหรือดูคอนเทนต์เราก็สามารถส่งภาพไปได้เลยนะเรียกได้ว่าสะดวกมากๆเลยนะครับสำหรับโปรเจคเตอร์ขนาดมินิตัวนี้หรือจะเป็นตอนที่เรา present เนี่ยเราก็ส่งภาพไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Android เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะและสำหรับเรื่องเสียงเนี่ยโปรเจคเตอร์ตัวนี้จะมีลำโพงในตัวนะครับซึ่งให้เสียงที่ค่อนข้างดังนะเหมาะเลยครับผมกับการดูนอกสถานที่หรืออยากจะต่อเพิ่มก็ได้นะครับจะต่อแบบเป็นสายหรือจะต่อแบบบลูทูธก็ได้นะสำหรับใครที่สนใจผมแนะนำให้เลือกตะกร้า E หรือตะกร้า F ก็ได้นะครับเพราะว่าเขาจะได้หน้าจอที่เป็นผ้าใบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วแถมมาด้วยเอาไว้ใช้งานเอาไว้ดูนอกสถานที่ได้สบายๆเลยครับก็แนะนำเลยครับสำหรับใครที่เป็นสายดูซีรีส์สายดูทีวีเช่นดูมวยดูฟุตบอลประมาณนี้ซื้อตัวนี้ไปจะเหมาะมากครับผมสำหรับพิกัดเนี่ยผมปักไว้แล้วนะครับสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อและเลือกเป็นเก็บปลายทางได้เลย